สวัสดีฮัลโหลเทสทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับนะครับผมห้าอันดับผลปีศาจที่หาได้ง่าย และ ใช้ฟาร์มได้โลกหนึ่งยาวๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับโลกสองไม่เกี่ยวกับผลตื่นนะครับผมก็ไปดูกันเลยว่าจะมีผลอะไรกันบ้างนะครับผม ไปดูกันเลย อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นผลอะไรไปมาได้นั่นเองนะคือก็คือจะคือเป็นผลแมกมาหรือผลลาวานั่นเองนะครับทุกคน ก็ผลแมกมาผลลาวาก็คือเป็นสายพารามิเซียนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่สายโลเกียนั่นเองผมก็พูดผิดนะครับผม ก็เป็นสายโลเกียนะครับสายโลเกียก็คือ เป็นสายที่ธรรมชาตินั่นเองเนาะเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะครับ skill ที่เขาใช้หากินนะครับผมก็จะเป็น skill V นั่นเองนะครับแมกมาฝนดาวตกนะครับผมก็มาดูกันเลยว่านี่นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเนาะ เราก็ยืนระยะไกลแล้วก็ยืนตรงเคสเลยนะฮะแล้วก็ปึ๊บ ก็มันจะมีข้อดีก็คือ combo ชุดเดียวจบแล้วถ้าไม่จบก็คือมันจะมีพิษด้วยนะครับผมก็คือเป็นพิษของแมกมานั่นเองเนาะ ก็โอเคก็ไปดูอันดับที่สองกันเลยนะครับผมไปเลย อันดับที่สองนะครับก็จะเป็นผลสายฟ้านั่นเอง ผลสายฟ้านี่จะสามารถฟาร์มได้ยาวๆนะครับผมใช้ทั้ง พี วี พี ทั้งฟาร์มได้สบายนะครับผมโดยที่ monster ไม่สามารถเข้ามาใกล้เราได้นั่นเองเนาะทำไมผมถึงยกให้ผลสายฟ้าเป็นผลที่ฟาร์มง่ายก็คือ มันสามารถใช้โจมตีได้หลายรูปแบบอ่ะมันก็คือ skill ของมันนะครับผม ก็คือ มันสามารถโจมตีระยะไกลได้พอสมควรเลยนะครับก็แล้วก็เป็นผลที่หาง่ายที่คนเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับผมสำหรับมือใหม่เอาไปใช้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็มันไม่ได้อัพค่าอะไรเยอะเท่าไหร่เนาะก็แค่ เริ่มต้นที่ศูนย์เลยนะท่าที่ใช้ฟาร์มได้ก็มีแต่ศูนย์ห้าสิบหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอย่างนี้นะครับก็มันเป็นผลที่โอเค ไม่ได้ อัพค่าผลเยอะนะครับสำหรับมือใหม่ยังใช้ได้ยาวๆเลยนะครับก็ แล้วก็มีบอลมีท่าไม่ตายก็คือว่าการโจมตีถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมนะในความคิดของผมนะ แต่ในความคิดของเพื่อนจะเป็นผลอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับผมผมคิดว่ามันโอเคนะเพื่อนๆคิดไงก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ไปดูอันดับสามกันเลยไปเลย อันดับสามผมยกให้เป็นผลพิษนั่นเองครับของเมจแลนนะไม่ใช่พูดผิดพูดผิดหรือพูดถูกอะ <laughs> ผมยกให้เป็น มันชื่ออะไรมันจะแลนเลยอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ลืมชื่อเนาะเป็นผลพิษนั่นเองนะครับผม ที่อยู่ไอ อะไรผมก็ลืมแล้วคุกอิมเพดาวนั่นเองนะฮะไอคนนี้ก็คือ ผลพิษเป็นผลที่โอเคนะก็อย่างที่ว่าผลพิษอะเนาะต้องมีการติดพิษบ้างแหละครับก็ โอเคมันสามารถ skill มันคือมันแยกออกเป็น สองฟังก์ชันนั่นเองก่อนที่จะแปลงร่างนะก็จะมีเรายิงได้แค่แบบไม่ไกลพอตัวนะก็แต่ก็ถือว่า อยู่เราอยู่ห่าง monster ระยะหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าเราแปลงร่างเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับประมาณหมื่นหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจแล้วก็ monster จะเข้าหาเราเนี่ยมันก็ต้องติดพิษนะครับผมก็ นี่ครับผม โอเคอันนี้จะไม่รวมกับผลตื่นนะผลตื่นจะอยู่อีกโลกสองเดี๋ยวจะทำแยกนะครับ กว่าผมจะหาผมมาได้นะ ไม่ใช่กว่าผมจะหาผลมาได้แต่ละผลนะ ผมต้องลำบากลำเค็ญมากเลยนะ ก็ด้วยความที่ว่าพี่ผมมันยังสองพันแล้วตังค์ผมก็ไม่เยอะนั่นเอง ผมก็ต้อง <laughs> ฟาร์มฟาร์มนะครับ ผมก็มีฟาร์มมั่งมีเติมมั่งใช้บริการมั่งนะครับ ก็ผมก็หามาได้เพียงเท่านี้นะ ก็ดูดิครับผม โอเคสำหรับเพื่อนๆคิดว่าผลไหนที่จะเหมาะไปอยู่อันดับสามก็ให้เพื่อนๆบอกผมได้นะครับ ไปดูอันดับสี่กันเลย อันดับสี่ผมยกให้เป็นผลหนามนั่นเองเพื่อนๆ เพื่อนถามนะว่าทำไมถึงเป็นผลหนามนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกนะครับ ผลหนามนะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สามอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวมันจะมี มันจะถือว่าเป็นที่โอเคมือใหม่หาได้ง่าย แล้วเป็นผลที่สีเขียวหาได้ง่าย เพื่อนๆดูนะ อ๋อเน็ตผม ping มันเป็นผลที่หาได้ง่ายแล้วแบบ monster เข้าได้ยากมันมากเลย ก็คือแบบเป็นผลที่โอเคนะสำหรับการฟาร์มผมคิดว่า ก็คือสามารถขึ้นใช้ได้ทุกที่เลยเนาะ โอ้เน็ตผม ping มากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาผมหาที่ที่ใหม่ให้ หาที่ใหม่ให้ เดี๋ยวผมให้ดูจริงๆ เน็ตมันกระตุกอะโอเค โอเค เพื่อนๆดูนะ ก็คือผมใช้ skill V นะ skill หากินเลย ดูนะ combo ชุดเดียวจบเหมือนกัน นี่ครับผม โอเคมาต่อ อันดับสุดท้ายนั่นเองก็คืออันดับที่ห้าเลยครับผม ผมยกให้เป็นผลสั่นนะครับผม ผลสั่นที่ไม่ใช่ผลสั่นโลกหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ตื่นนะ ไอ้ที่ตื่นคือไม่เกี่ยว ไอ้ตื่นคืออยู่โลกสองนะครับ ก็อันนี้คือโลกแรกนะครับ ส่วนมากจะใช้เอาไฟฟาร์มตังนั่นเองนะฮะ ฟาร์มเลเวลก็ถือว่าโอเคนะครับผม แต่จะปิดชีพ monster ไม่ได้นะครับ ก็ถ้า monster level ประมาณกันนะ ก็คือจะไม่โอเคนะครับ ผมไม่ถือว่าโอเคเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับสี่ผลที่ผ่านมา คือสามารถปิด job ได้นะ แล้วก็เป็นผลสั่นที่มันมีระยะที่มีคำว่าขอบเขตจำกัดนะ ยกเว้น skill V skill เดียวนอกนั้นมันคือมันเหมือนแบบขอบเขตมันจะจำกัดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ก็จะก็จะแบบมีแค่ไม่กี่ท่าแล้วมันไม่แรงสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะผม ก็ผมเลยยกให้อยู่ที่อันดับห้านะครับ ส่วนผลฟิวนิกที่ผมไม่เอามาจัดก็เพราะว่ามันหายากนั่นเองเนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะว่าผลอะไร